สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกทุกคน และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน วันนี้มาพบกับผมครูออฟ นายวุฒิศักดิ์คงแถลง กับรายวิชา ภาษาอังกฤษระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 3 กันนะครับ วันนี้ครูออฟจะมาสรุปเนื้อหา UNIT 1 บทที่ 1 แบบสั้นๆ เพราะเราได้เรียนกันไปบ้างแล้วในคลาสเรียน แล้วตอนท้ายคลิปวิดีโอนี้ครูออฟจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทที่ได้สั่งนักเรียนไปให้ไปทำ พร้อมกันนี้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ มาดูไปตามๆครูเลยว่าทำถูกหรือทำผิด ผู้ปกครองให้คำชี้แนะน้องไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ โอเค
Unit 1 Friends.
สำหรับบทที่ 1 ชื่อเรื่องว่า Friends ที่แปลว่าเพื่อนนั่นเองนะครับเราเข้าสู่บทเรียนกัน สำหรับสไลด์นี้ครูจะพูดถึงตัวละครที่มีอยู่ใน UNIT 1 หรือบทที่ 1 ซึ่งมีด้วยกัน 8 ตัวละครด้วยกัน ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะบ่งบอกถึงที่มาว่าเขามาจากประเทศอะไร และขณะเดียวกัน รูปภาพนั้นจะบ่งบอกอีก 2 สิ่งคือชุด จะเป็นชุดประจำชาติ หรือยูนิฟอร์มของเขา 2 ลักษณะ รูปร่าง หรือไม่ก็การแสดงอารมณ์ ซึ่งภาพของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะบ่งบอก character ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับ ให้นักเรียนสังเกตดีๆนะครับเรามาไล่จากคนแรกกันเลย คนที่ 1 ลีมาจาก China คนที่ 2 มิโกะมาจาก Japan คนที่ 3 ปีเตอร์มาจาก USA คนที่ 4 มะลิมาจาก Thailand ประเทศเดียวกับเรานั่นเอง ต่อไป คนที่ 5 เจมส์มาจาก England คนที่ 6 ลินมาจากสิงคโปร์ คนที่ 7 คิมมาจาก Korea และคนสุดท้ายซูซานมาจากออสเตรเลียครบ 8 คนแล้วนะครับ ครูเชื่อว่าน้องๆนักเรียนทุกคนจำได้ เราเรียนกันไปบ้างแล้ว ต่อเลย ต่อไปจะพูดถึงการสร้างประโยคคำถาม Friend เมื่อเรามีเพื่อนเราก็ต้องมีการทักทาย ถามไถ่ ในบทนี้จะพูดถึงการถามที่มาว่าเพื่อนของเรามาจากที่ไหน โดยการสร้างคำถาม จะต่อท้ายจากการทักทาย ซึ่งการทักทายเราเรียนไปแล้วนะครับ การ say hi say hello แล้วก็การทักทายตามช่วงเวลา เช่น good morning good afternoon นะแล้วเข้าสู่บทเรียนกัน การถามที่มาของเพื่อน เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่า where are you from where are you from คุณมาจากไหน คำตอบก็ต้องมีคำว่า from เราสามารถตอบได้ว่า I'm from dot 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 ก็คือใส่ชื่อประเทศเข้าไป สำหรับครูก็จะตอบว่า I'm from Thailand เพราะครูเป็นคนไทยมาจากประเทศ Thailand อีกครั้งนะครับคำถาม Where are you from? คำตอบ I am from หรือ I'm from dot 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 ตามด้วยชื่อประเทศนะครับ ต่อไป รูปประโยคที่ใช้บอกลักษณะและความรู้สึกของสัตว์และคน มันจะมีนี่ครับ nice happy chubby slim กับ fat ตัวอย่าง He is happy he คือเขา เขาผู้ชายมีความสุข She is chubby เขาแต่เป็นเขาผู้หญิงมีรูปร่างอ้วนท้วมท้วมท้วม It is fat It มัน ในที่นี้อาจจะเป็นสัตว์นะครับ มันมีรูปร่างอ้วนเป็นต้น ต่อไปครูจะมาบอกความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ คำบ่งบอกลักษณะนะครับ ความรู้เพิ่มเติม เราไม่นิยมใช้คำว่า fat บอกลักษณะของคน เพราะถือว่าไม่สุภาพ เราจะไปทักเขาว่า fat ที่แปลว่าอ้วนไม่สุภาพ สำหรับเพื่อนด้วยกันหรือเด็ก เราจะใช้คำว่า chubby คือท้วม ท้วม เด็กใช้คำว่า chubby นะครับ แต่ถ้าเป็นการทักผู้ใหญ่ ก็ไม่ใช้ fat เหมือนกัน เราจะใช้คำว่า plump plump แทน โอเคนะครับ เราจะไม่นิยมใช้คำว่า fat เพราะไม่สุภาพ ถ้าเป็นเด็กที่รูปร่างอ้วนท้วมหน่อย ก็จะใช้คำว่า chubby แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะใช้คำว่า plump ต่อไปคำว่า thin ก็ไม่นิยมใช้ thin ที่แปลว่าผอม เราจะใช้คำว่า slim บางหรือว่า ls นั่นเองบางๆ เราจะใช้คำว่า slim แทนนะครับ โอเค ต่อไป จะมาพูดถึงงานกัน บางงานครูจะไม่พูดถึงนะครับ งานไหนที่ง่าย แต่สำหรับงานนี้เขาให้นักเรียนวาดภาพเพื่อนของนักเรียน โดยมีคำสั่งอยู่ 4 ข้อด้วยกัน ข้อแรก draw the picture of your friend นั่นก็คือวาดรูปเพื่อนนักเรียนนั่นแหละมา 1 คน ข้อที่ 2 draw the things that your friend has วาดสิ่งของที่เพื่อนที่นักเรียนมี ข้อที่ 3 color them ระบายสีให้สวยงาม และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 complete the sentence below คือเติมคำให้สมบูรณ์ ตามนี้เลยนะครับ โอเค ต่อไปงานชิ้นต่อไป เขียนคล่องก็คือให้นักเรียนเขียนคำศัพท์พวกนี้ bed chubby England happy Japan Korea Singapore Slim Thailand 2 ครั้งลงใน 2 ช่องนี้คำละ 2 ครั้งนะครับ ฝึกเขียนนะครับ เป็นการฝึกเขียน งานชิ้นต่อไป เขาให้นักเรียนเขียนชื่อประเทศมา 4 ประเทศ ประเทศอะไรก็ได้ ย้อนกลับไปดูแหล่งที่มาของตัวละครทั้ง 8 ตัวก็ได้นะครับ เอามาจากตัวละคร 8 ตัวก็ได้ ต่อไปมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทกัน แบบฝึกหัดท้ายบทของเรา เริ่มต้นที่หาคำที่ซ่อนอยู่ว่าอยู่ตรงไหน เรามาเริ่มต้นที่คำแรกคำว่า happy ตรงนี้นะครับ คำที่สอง nice ต่อกันมาเลย คำที่สาม friends คำที่สี่ children คำที่ห้า slim ครบแล้ว หาครบกันไหมเอ่ย ต่อไป งานชิ้นต่อไป งานชิ้นต่อไปให้นักเรียนตอบคำถาม โดยใช้ชื่อประเทศต่างๆที่กำหนดให้ ชื่อประเทศจะอยู่กับเสื้อที่ถูกแขวนอยู่ที่ราวนะครับ ครูบอกแล้วว่าเสื้อยูนิฟอร์มที่ตัวละครใส่บ่งบอกถึงประเทศนั้นๆ วัฒนธรรมของประเทศนั้นๆ นี่ครับ Korea ในดูชุดเขานะครับ China Singapore USA Thailand เอามาเติม สำหรับข้อที่ 1 เขาถามว่า Where are you from? ถามนักเรียนนะครับ นักเรียนมาจากไหน นักเรียนเป็นคนไทย ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องตอบว่า I am from Thailand นักเรียนก็ต้องเอาคำว่า Thailand อยู่ที่เสื้อตัวสุดท้ายนะครับ ไปเติมตามนี้เลย ต่อไปข้อที่ 2 Where is Lee from? Lee มาจากไหน ย้อนกลับไปดูในเนื้อหา หรือย้อนกลับไปดูสไลด์ก่อนหน้านี้ที่ครูบอก นักเรียนจะตอบได้ แต่การที่คำตอบจะสมบูรณ์ นักเรียนต้องแยกให้ออกว่าตัวละครนั้นเป็นเพศอะไร เพราะถ้าเป็นเพศชายคำตอบจะขึ้นต้นด้วยคำว่า he เพราะแปลว่าเขาที่เป็นผู้ชาย แต่ถ้าตัวละครเป็นผู้หญิงคำตอบจะขึ้นต้นด้วยคำว่า she เพราะแปลว่าเขาที่เป็นผู้หญิง สำหรับข้อที่ 2 ลีเป็นผู้ชาย คำตอบก็ต้องเป็น he is from China ข้อที่ 3 Where is Lin from? Lin เป็นผู้หญิง คำตอบก็ต้องขึ้นต้นด้วย she. She is from Singapore ข้อที่ 4 Where is Peter from? Peter เป็นผู้ชาย คำขึ้นต้นก็ต้องเป็น he. He is from USA ต่อไป ข้อที่ 5 Where is Kim from? Kim เป็นผู้หญิง คำตอบขึ้นต้นด้วย she. She is from Korea โอเค ต่อไป เขามีคำมาให้นักเรียนเติมนำคำไปเติมให้สมบูรณ์ แล้วให้นักเรียนวาดภาพลงในกรอบสี่เหลี่ยม ให้สัมพันธ์กับประโยคนี้นะครับ แล้วระบายสีให้สวยงาม พอเติมเสร็จนักเรียนต้องแปล โดยให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะครับ เป็นประโยคสั้นๆ ดังนี้ครับ คำแรกที่ต้องเติมคือคำว่า friend ตามชื่อบทเลย This is my best friend นี่คือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน His name is เติมคำว่า Fred ชื่อของเขาคือ Fred He is 9 years old เขาอายุ 9 ปี He is not chubby เขาไม่ได้ท้วม He is slim เขาผอม He does not like drinking milk คำสุดท้ายเติม milk เขาไม่ชอบดื่มนม ตามนี้เลย ในประโยคเขาเขาที่ครูพูดเนี่ย ครูอ่านเป็น he ซึ่งคำว่า he บ่งบอกว่ารูปที่นักเรียนวาดจะต้องเป็นเพศชายนะครับ จะต้องเป็นเพศชายนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นเพศชายที่ไม่อ้วน ไม่ท้วมนะ ห้ามว่าท้วมนะ เป็นตัวผอมๆ หรือเป็นคนผอม อายุ 9 ขวบ ชื่อเฟร็ด ไม่ชอบกินนม ต่อไป คำถามให้นักเรียนกาหน้าข้อที่ถูก คำว่าเพื่อนในภาษาอังกฤษคือคำว่า ชื่อบทนั่นเองครับ คือคำว่า friend ข้อ A กาทับ A เลยนะครับ ข้อที่ 2 เด็กผู้หญิงในภาพเนี่ยมาจากประเทศอะไร ดูจากชุด นักเรียนสามารถรู้ว่าเขามาจากประเทศอะไร โดยดูจากยูนิฟอร์มหรือชุดที่เขาสวมใส่นะครับ ข้อนี้มาจาก Japan ข้อกาข้อ C นะครับ ต่อไป ภาพในข้อใดตรงกับประโยคที่ว่า she is from Korea she ขึ้นต้นด้วย she นักเรียนก็ต้องหาข้อที่เป็นรูปผู้หญิงKorea คือเกาหลีก็คือชุดนั่นเอง เห็นไหมครับ ชุดฮันบก โอ้ ข้อสุดท้ายเลยกาข้อ C ต่อไปข้อ 3 เป็นบทสนทนาระหว่างเบนกับลี เบนบอกว่า Where are you from? เบนถามลีว่าคุณมาจากที่ไหน ลีต้องตอบว่า ถาม Where are you from? คำตอบก็ต้องมี from เช่น I am from หรือ he from she from มีคำว่า from ในคำตอบนะครับ ข้อไหนเอ่ย มีคำว่า from มีข้อเดียวเลยคือข้อ B นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 ภาพนี้มีความหมายตรงกับประโยคใด ในภาพ คนคนนี้ลักษณะเป็นยังไงครับ ท้วมหรืออ้วนนั่นเอง แต่ว่าไม่ใช้คำว่า fat นะครับ เพราะเป็นคำที่ไม่สุภาพ เราจะใช้คำว่า chubby แทน chubby เขาเป็นเด็กผู้ชายด้วย ขึ้นต้นด้วย he ข้อ A นั่นเอง he is chubby ต่อไปข้อที่ 6 ว้าว รูปสุนัข หุ่นมันเป็นยังไง สุนัขตัวนี้ชื่อว่า Leo นะครับ ในโจทย์เขาบอกว่า Leo my dog is สำหรับสัตว์ก็จะใช้คำว่า fat นะครับเห็นไหมครับ fat เป็นคำไม่สุภาพ ไม่ใช่ทักคน แต่เอาไปใช้กับสัตว์ได้ เอาไปใช้กับสัตว์ได้นะครับ chubby เป็นการทักเด็กที่น่ารักท้วมสมบูรณ์น่ารัก ต่อไปข้อ 7 Miko is my best friend ต้องเติมอะไรครับ Miko เป็นเพศ หญิง ฉะนั้น ประธานของประโยคก็ต้องเป็น she She had black hair หล่อนหรือเขาผู้หญิงคนนี้มีผมสีดำ ตอบข้อ B ต่อไปข้อ 8 James is happy เจมส์เป็นผู้ชายคำต่อไปคำขึ้นต้นประโยคก็ต้องเป็น he เขาผู้ชาย He is my good friend เขาเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน ต่อไปข้อ 9 Linda is from Singapore ว้าว Linda is from Singapore Linda เป็นเพศหญิง ผู้หญิงก็ต้องขึ้นต้นด้วย she She is nice ต่อไปข้อสุดท้ายท้ายสุดอ้าวกาให้แล้ว คลิกไวไปข้อ 10 ประโยคในข้อใดถูกต้อง She had brown oh I'm sorry she had blonde hair อ่านไวไปนิดหนึ่งนะครับ She had blonde hair ข้อ A ถูกนะครับสำหรับข้อ B She is brown hair ไม่ถูก ข้อ C Where are Peter from ไม่ถูกนะครับ ข้อที่ถูกจะเป็น She had brown เอ้ย I'm sorry she had blonde hair หล่อนหรือเขาผู้หญิงมีผมสีบลอนด์นั่นเอง มีผมสีผม มีผมจะไม่ใช้ is นะครับนักเรียน is แปลตามตัวเลย แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ผมเนี่ยเขาประโยคพยายามจะบอกว่ามีผมสีบลอนด์นะข้อ 10 ข้อ A ถูกนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย